บอย ถกลเกียรติค่ะ ให้สัมภาษณ์ขณะที่กำลังสืบหาความจริง หลังสองนักร้องสาวจากบ้านเดอะสตาร์ สมายและมาตังเปิดใจพูดถึงพฤติกรรมของผู้จัดการเก่า จนเกิดเป็นประเด็นร้อนทั่วโซเชียลเลยค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนหนักยิ่งกว่าเดิมนะคะ หลังมาตังเดอะสตาร์ สิบเอ็ด นะคะ นักร้องสาวเสียงเพราะหนึ่งในผู้เข้าประกวดรายการเดอะสตาร์ได้ออกมาเผยถึงพฤติกรรมของผู้จัดการเก่า โดยตนไม่เคยถูกคุกคามทางเพศแต่อย่างใด เพียงแต่เคยถูกคุกคามความเป็นส่วนตัวจนเครียดหนักกลายเป็นคนวิตกจริตค่ะ ซึ่งผู้จัดการคนดังกล่าวนะคะ ถือว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับที่นักร้องรุ่นพี่สมายนะคะ เดอะสตาร์ แปด ได้ออกมาเผยปมในใจวัย สิบห้า ปี ในช่วงก่อนที่จะเข้ารายการ Detox อี พี สิบเจ็ด พูดเกี่ยวกับการถูกคุกคามทางเพศ เนื่องจากโดนผู้ใหญ่ที่เคารพเหมือนแม่ มีความคิดกับตนในเชิงชู้สาว แต่กลับไม่มีใครเชื่อ และตราหน้าว่าสมายเนี่ยเป็นเด็กเลี้ยงแกะค่ะ